ผลมวยโลกรายการท็อปแรงค์ที่คริกเบกประเทศแคนาดาคู่ที่น่าสนใจ คู่แรกเจสัน โมโลนีสามารถรักษาตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ ของเขาไว้ได้ ด้วยการชนะในไฟต์นี้ โดยทางโมโลนีจากประเทศออสเตรเลีย เขาเอาตัวรอดจากแผลแตกที่ตาขวาในยกที่ สาม เจสัน โมโลนีชกกับซาอูลซานเชสได้อย่างดุเดือด ซานเชสต่อยโมโลนีด้วยหมัดอัปเปอร์คัตจำนวนมาก แต่ทางโมโลนีก็ไม่ยอมเสียเปรียบ สู้เต็มที่ตลอดทั้ง สิบสอง ยก ซึ่งสามารถสร้างความบันเทิงให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างมาก ครบกำหนด สิบสอง ยก เจสัน โมโลนีเอาชนะคะแนนอย่างไม่เป็นเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง และ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยสิบสี่ ป้องกันแชมป์โลกรุ่นแบนตัมเวทของ ดับเบิลยู บี โอ เอาไว้ได้นั่นเอง คู่ที่ สอง พิกัดน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปอนด์ มีกำหนด สิบ ยก คริสเตียน เอ็มบิลลี่เอาชนะ tko โรฮาส เมอร์ดอก หลังจากที่ทางโรฮาส เมอร์ดอก ขอยอมแพ้หลังจบยกที่ หก ทำให้ทางเอ็มบิลลี่รอชิงแชมป์โลกต่อไป คู่ที่ สาม พิกัดน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ปอนด์ มีกำหนด สิบ ยก อิหม่าม คาสเตฟ เอาชนะ tko ยกที่ สอง ไมเคิล รัตวิซัตนั่นเอง